ความชรา ใครบ้างไม่กลัวแก่ เหนื่อยง่าย ภูมิแพ้ หายใจติดขัด ปัญหาเรื่องน้ำหนัก ผิวแห้ง รอยเหี่ยวย่น ปวดกระดูกและข้อต่อ ปวดหัว ผมร่วง อาการเหล่านี้ ล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความชราทั้งสิ้น ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มีผลการวิจัยโดยนายแพทย์เดเนียล รัตแมน ถูกตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์ ได้สั่นสะเทือนวงการแพทย์ว่า ฮอร์โมน เอช จี เอช สามารถชะลอความชราได้ หลังจากการใช้ติดต่อกัน หก เดือน จะช่วยให้ดูเป็นหนุ่มสาวขึ้น สิบถึงยี่สิบ ปี ฮอร์โมน เอช จี เอช จะเริ่มผลิตออกมาในระหว่าง เก้าสิบ นาทีแรกของการนอนหลับ และในช่วงนี้เอง ร่างกายจะผลิตฮอร์โมน เอช จี เอช ออกมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะไม่คงอยู่ในร่างกายนานนัก ฮอร์โมนนั้นถูกผลิตอย่างมากมายเมื่อตอนเราเยาว์วัย ฮอร์โมน เอช จี เอช จะถูกผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเราอายุ ยี่สิบห้า ปี ฮอร์โมน เอช จี เอช จะลดลงเป็นลำดับเมื่ออายุ สี่สิบ ปี ทุกๆคนก็จะเริ่มเป็นโรคขาดฮอร์โมน เอช จี เอช และอาการความชราทางร่างกายก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พอเราอายุ หกสิบ ปี ฮอร์โมน เอช จี เอช ผลิตได้เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตอนเมื่อเราอายุ ยี่สิบ ปี ช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี พูดได้ว่าร่างกายแทบจะไม่มีการผลิตฮอร์โมน เอช จี เอช เลย ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อต้านความชราได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่า ฮอร์โมน เอช จี เอช นั้นเป็นฮอร์โมนที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม ผลการวิจัยจากคลินิกมากกว่า สองหมื่นแปดพัน แห่งทั่วโลก ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ฮอร์โมน เอช จี เอช นั้นสามารถย้อนเวลาความชราภาพทางร่างกายได้ รักษาความอ่อนเยาว์ และปรับสภาพผิวให้ดีขึ้น ลดรอยเหี่ยวย่น ปรับปรุงการงอกใหม่ของเส้นผม ลดน้ำหนักได้ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย โดยไม่ต้องอดอาหาร ลดความดันโลหิต ปรับระดับคอเลสเตอรอลด้วยการเพิ่มระดับ เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลที่ดี และลดระดับ แอล ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ปรับภูมิคุ้มกันโรคให้ดีขึ้น ปรับปรุงระบบการทำงานของไต กระดูกแข็งแรงขึ้น และความหนาแน่นของกระดูกเพิ่มขึ้น ปรับปรุงสภาวะของผู้ป่วยโรคเบาหวานให้ดีขึ้น ปรับการมองเห็นให้ดีขึ้น พัฒนาความจำให้ดีขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น เพิ่มระดับพลังงาน เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ซ่อมแซมอวัยวะภายในต่างๆ ที่ลดลงตามอายุที่มากขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้อได้ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย โดยไม่ต้องออกกำลังกาย บาดแผลหายเร็วขึ้น เราจะเพิ่มระดับฮอร์โมน เอช จี เอช ให้อยู่ในระดับที่คงความอ่อนเยาว์ไว้ได้อย่างไร เช่น รับประทานสารอาหารจากธรรมชาติเข้าสู่ร่างกาย เพื่อปลดปล่อยฮอร์โมน เอช จี เอช ภายในร่างกายเราเอง ซึ่งสารอาหารที่โดดเด่น คือ กลุ่มอะมิโน ประกอบด้วย แอล-อาร์จินีน แอล-ไลซีน แอล-กลูตามีน แอล-ออร์นิทีน เราควรทำให้ต่อมใต้สมอง เพิ่มการหลั่งฮอร์โมน เอช จี เอช ออกมาเอง โดยการรับประทานสารอาหารจากธรรมชาติ มีงานวิจัยมากมายได้พิสูจน์ว่า วิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่สุดในการเพิ่มระดับฮอร์โมน เอช จี เอช ที่สำคัญในร่างกาย ถึงแม้คุณจะหลีกเลี่ยงการมีอายุมากขึ้นไม่ได้ แต่คุณสามารถหลีกเลี่ยงความชราได้ ด้วยฮอร์โมน เอช จี เอช